ถ้าพี่น้องอยากปลูกแตงโมหลังนา ควรจะใส่เป็นข้าวดอแม่นบ่ครับ
ถ้าอยากไวก็ข้าวดอ ถ้าเฮ็ดปกติ ช่วงนี้ข้าวอันนี้ก็ได้ แต่ว่ามันช้า
ข้าวใหญ่ข้าวเจ้านี่นะครับ
แม่นมันช้ามัน
โอ้มันจะช้าแน่
เกิดหมู่เฮ็ดหลาย
ครับ
มันก็สิมีโรค
ผลผลิตออกมาปะทะกันหลาย
โรคก็สิเบียดเบียนถ้าหมู่เฮ็ด
ครับผม
ต้นใหญ่ก่อนแล้ว เรามาปลูกนำทีหลังนี่ก็โรคคือกัน
ครับ
จั่งว่าเฮ็ดเร็วเท่าใดได้ดีเท่าใดแฮ่งดีนะพี่น้อง
ครับเฮ็ดเร็วได้เท่าใดก็คือได้เปรียบแม่นบ่ครับ
แม่นได้เปรียบทั้งโรคทั้งราคา
ระหว่างกล้าเบี้ยกับเตรียมแปลงนี่ควรจะเฮ็ดอิหยังก่อนครับอ้าย
เตรียมแปลงไว้ก่อน
เตรียมแปลงไปก่อน
แม่น ถ้าไปกล้าเบี้ยก่อนนี่เกิดฝนดีรากท้ายนี่เราก็เกมเลย
โอ้ฝนนานเซาจั่งซี้นะครับ เบี้ยพอปลูกแล้วแต่ว่ายังปลูกบ่ทันได้
แม่นถ้าเราเตรียมแปลงไว้แม่นฝนสิตกมา
ครับ
เราคลุมผ้ายางไว้ก็บ่มีปัญหา
เดี๋ยวเรื่องดินนะครับอ้ายว่านี่เป็นดินออกแนวใดครับจึงจะเหมาะ สำหรับปลูกแตงโมหลังนานี่ครับ
ดินทรายดีที่สุดนะ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมลุงสอนคนนอนนา มื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งการปลูกแตงโมหลังนา เพื่อหารายได้หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวผลผลิตออกจากไร่จากนาครับ มื้อนี้อยู่สวนแตงโมของพี่บุญเชิด ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ ประสบความสำเร็จในการปลูกแตงโม เฮ็ดมาหลายสิบปีครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาเอาความรู้เพื่อเป็นแนวทาง กับอ้ายเพิ่นครับ เอาพี่น้องก่อนอื่นก็มาพบกับอ้าย บุญเชิดก่อนครับ ครับ พี่บุญเชิดเพิ่นอยู่พี่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาทักทายเพิ่นก่อนครับ ครับผมพี่บุญเชิดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บุญเชิดทองอ้วนบ้านแขมใต้ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลครับ ฤดูกาลแตงโมมาอีกแล้วพี่น้อง
ครับผม
ถึงช่วงมันเนาะหลังจากเก็บเกี่ยว ก็ทุกปีครับต้องเฮ็ด
เพื่อหารายได้เสริมแม่นบ่ครับอ้าย
คือเคย แม่นแม่นเคยเฮ็ดก็อยากเฮ็ดคือเก่านะพี่น้องได้ฤดูก็อยากเฮ็ด
ครับ ครับผม ใครก็ปล่อยดินว่างเปล่าแม่นบ่ครับ
นี่ แม่นมันก็เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยไปนำดินเราก็ สภาพดินดีขึ้นกว่าเก่านะถ้าเราเฮ็ดสวนสลับ
ครับ
นาไปนำ มันก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดแต่ละปีนี่
ครับ
ปีนี้ก็เฮ็ดยากแหน่คือเก่าอยู่ฝนก็มากวน ช่วงท้ายก็เลยบ่ได้เฮ็ดหัวปีปานใด ก็ ช่วงนี้ ก็บ่ค่อยมีหรอกเนาะบ้านเราบ่ค่อยเห็นปานใด
ครับตอนนี้แตงโมก็ยังบ่ทันออกครับอ้าย
แม่นๆคันแม่น ทันการทันเวลาก็สิได้ราคาดีอยู่บ่อยาก
ครับผม
มันต้อง เฮ็ดให้ทันเวลาถ้าเฮ็ดพร้อมกันหลายๆแล้วมันราคามันก็ตกพี่น้อง
อ๋อแบบว่า
แม่นฟ้าว
ผลผลิตมันออกพร้อมกันหลาย
แม่นๆคือหลังนานี่เก็บเกี่ยวแล้วไผก็เฮ็ดได้เบิดเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เราใส่ข้าวดอเราก็เลยได้เฮ็ดไวกว่าหมู่แหน่
อ๋อเป็นที่คอดอบ่ครับอ้าย
แม่นๆต้องเตรียมข้าวดอคันอยากหัวปี
โอ้
ถ้าข้าวนาปีมันสิมีปัญหา
ครับ
ต้นตอเฟืองมันก็บ่เน่าบ่เปื่อยนะเฮ็ดยาก
ครับ
ถ้าข้าวดอมันก็เน่าเปื่อยมันก็เฮ็ดได้ง่าย
โอ้ซ้ำเฮาสิได้ปลูกแตงโม
แม่น
ตอฟางฟางมันก็เน่าไปแม่นบ่ครับ
แม่นเราไถกบไถหยังก็เน่าไปเราก็เลยได้เฮ็ดถือว่าไวอยู่
ครับ
ถ้าเปรียบกับพวกข้าวเจ้าข้าวอันนี้ก็ถือว่ากำลังเฮ็ดกำลังปลูกที่พวกนั้น
ครับผม เอาอ้ายผมถามแหน่บัดนี้ ปลูกแตงโม มาจักปีครับ
ที่จริงปลูกที่แรกตั้งแต่อายุ24ปีพู้นพี่น้อง
โอ้24ปี
แม่นก็ปีเฮ็ดปีบ่เฮ็ดนะ
โอ้ปีเฮ็ดปีบ่เฮ็ดเนาะ
แม่น
ปลูกมาตั้งแต่อายุ24ปี
ๆจนได้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับพี่
ก็ ย่าง58
58แล้ว
แม่นๆปลูกแต่เป็นวัยรุ่นจนได้เป็นพ่อใหญ่นะเดี๋ยวนี้
โอ้แสดงว่า โอ้ โอ้ออกเรียนมาก็ดึกเลย
แม่นๆ
<laughs>
มันก็เป็นสิ่งที่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับ
ก็มีปีได้ปีหลุบ
ครับผม
ปีได้ก็ได้คือคุมื้อนี้มันก็บ่มีปัญหาหรอกอุปกรณ์เราหลายคือจั่งซี้แต่กี้มันก็บ่มีเนาะ
ครับ ครับ พวกพลาสติกแม่นบ่
แม่นฝนตกเราก็มีตัวนี้
ครับเมื่อก่อนก็คือเราปล่อยแบบธรรมชาติเลยแม่นบ่
แม่นๆเฮ็ดแบบ
พลาสติกพลาหยังก็บ่มีคุ้มเนาะ
บ่เห็นดอกพี่น้อง
ครับผมฮอดบ่จักพลาสติกแม่นบ่
แนวนี้ บ่
โอ
คุมื้อนี้อุปกรณ์เรามันมีมาเสริมหลายอย่างโอกาส
้ ครับผม
เราสิเสี่ยงต่อฝนต่ออันนี้มันก็ บ่หลายแรงนะฝนตกมาแฮ่ง
ครับ
ก็สำบาย
ปีนี้ปลูกจักไร่ล่ะครับพี่ลงจักไร่ครับ
เนื้อที่มันก็3ไร่แต่ว่าเรามีปาล์มมีนำก็
เนื้อที่3ไร่
แม่นเหลือประมาณ 2,000 กว่าต้นนี่ล่ะ
ครับ โอ้แตงโมบ่ครับ2,000กว่าต้น
แม่นๆ
เป็นสายพันธุ์หยังก่อครับพี่ครับ
แบล็คแจ็ค
แบ็คแจ็ค
ไอ้ มาจาก ทัมอัพ
โอ้
สายพันธุ์เดียวกัน
โอ้ชื่อว่ามันขนมเนาะ ว่ามันสแน็คแจ็ค แบ็คแจ็ค
ปีนี้นี่เอาน้อยๆแข็งๆมั่ง
ครับ
มันสิแข็งบ่
โอ้เอาแบบเข้มๆเลย
<laughs>
เอาผลผลิตให้เต็มที่เลยแม่นบ่ครับ
ครับมันก็ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิขึ้นมาพร้อมกันจั่งซี้นะเสมอกันจั่งซี้
ครับ
วิธีเตรียมคือตั้งแต่เพาะกล้าพู้นล่ะ
โอ้เราเฮ็ดจั่งใดครับอ้ายเตรียมทีแรก
เราบ่ปลูกเม็ด เราบ่ปลูกเม็ดคือสมัยแต่กี้นะ
โอ
เดี๋ยวนี้เราเพาะกล้า
้ เอาเราเฮ็ดจั่งใดซั้นครับ
เพาะกล้าเราก็ คือให้มันแตกหน่อนิดหนึ่งเนาะ แตกปากนกจิบนั่นล่ะศพนกจิบ
โอ้ เว้าง่ายๆก็คือเราเพาะกล้าเมล็ดพันธุ์ก่อนแม่นบ่
แม่นไหม แม่นให้มันออกเสมอกัน
โอ้เพาะใส่ถาดนี่ตั่วครับอ้ายแม่นบ่
แม่นแม่นเพาะใส่ถาด
โอ้เพาะคือพวกพริกพวก แนวอื่นนี่บ่พวกแตงไอ้พวกฟักทองฟักหยังนี่บ่
แม่น
ระหว่างกล้าเบี้ยกับเตรียมแปลงนี่ควรจะเฮ็ดอิหยังก่อนครับอ้าย
เตรียมแปลงไว้ก่อน
เตรียมแปลงไปก่อน
แม่น ถ้าไปกล้าเบี้ยก่อนนี่เกิดฝนดีรากท้ายนี่เราก็ เกมเลย
โอ้ฝนนานเซาจั่งซี้นะครับ
อ่า
เบี้ยพอปลูกแล้วแต่ว่ายังปลูกบ่ทันได้
แม่น
ครับ
ถ้า เราเตรียมแปลงไว้แม่นฝนสิตกมา เราคลุมผ้ายางไว้ก็บ่มีปัญหา
ครับ
นี่คือ การเตรียมที่ถูกต้อง
ครับผม
ต้องเตรียมแปลงแล้วก็จั่งกล้า
ครับเดี๋ยวเรื่องดินนะครับอ้ายว่านี่เป็นดินออกแนวใดครับจึงจะเหมาะ สำหรับปลูกแตงโมหลังนานี่ครับ
ดินทรายดีที่สุดนะดินล้วนปนทราย
ดินทราย โอ้ดินด้วนปูนทราย
คือ ดินทรายถ้าข้าวงามบักโมก็งามอยู่เนาะถ้าข้าวใบเป็นสนิมจั่งซี้ก็
ครับ
บักโมก็เป็นสนิมคือกัน
โอ้สังเกตเบิ่งข้าวแม่นบ่
แม่น
ถ้าข้าวงามบักโมก็งาม
แม่นข้อสำคัญก็คือ ใส่ขี้ไก่อิหยังให้มันสิหลายหลายแหน่นะเพราะว่ามันมักฝุ่น
ครับ
เราสิใส่แต่ปุ๋ยก็บ่ได้
ครับผม
ต้องใส่ปุ๋ยนำเพิ่มฝุ่นนำ
ครับ
อยู่นี่เรามีดินพิเศษปรับปรุงดินนะมาสมกับดินที่เราซื้อ้
โอ ดินพิเศษ
ต้นมัน แม่นแม่นต้นมันเลยแข็งแรง
ครับ เอาดินพิเศษนี่เราเฮ็ดเองบ่อ้ายหรือว่าเราซื้อมาครับ
เราไปซื้อมาจากอันนี้ จากพวกโรงงานชีวมวลหรือโอ้ไอ้ พวกเฮ็ดแก๊สเฮ็ดอันนี้นะ
โอ
มัน้สิมีพวกกากอันนี้ กากเนเปียกากอิหยังมา
ครับผม ครับ
เรามาสมกับ
โอ้ดินที่อ้ายว่านี่หาซื้อตามร้านไอ้
บ่มีบ่มี
อันนี้เราบ่มีบ่
แม่นเราเอามาเฮ็ด้
โอ
ของกลุ่มเรา
ครับ
เอามาลอง สมเบิ่งมัน แข็งแรงนะ
อืม
ต้นมันสิงามสิอันนี้มันก็เลย
โอ
ขึ้นเสมอแต่ทีแรก
้ ครับ
กับ
โอ้ดินตัวอ้ายว่านี่เฮ็ด อ้ายทดลองมาแล้วจักปีครับ
2ปี
2ปี
สองเทื่อสองเทื่อบ่แม่น 2ปี
โอ้สองเทื่อเนาะ
แม่นรู้สึกว่ามันแข็งแรงดี
โอ้
ถ้าเราดินซื่อ
ต้นแตงโมเราแข็งแรงมันซะครับ
แม่นเราดินซื่อซื่อๆนี่มันสิเป็นเหลืองๆเป็นจั่งใดดอก
โอ้ ครับผม
เราละเอามาสมกันมันก็
เอาตัวอย่างหลงเหลืออยู่บ่ครับพี่มื้อนี้
พอมีอยู่พอมีอยู่
ดินที่อ้ายว่านี่ครับ
พอมีอยู่ พอยังเหลืออยู่
โอ้เดี๋ยวจะ เอาตัวอย่างให้พี่น้องได้รับชมเบิ่ง ดินที่ว่านี่เนาะ
ครับในเมื่อเราได้ ต้นกล้าที่แข็งแรงเนาะ
ครับ
แล้วก็เกิดพร้อมกัน ยามลงแปลงมันก็เสมอกันตั่วล่ะ
ครับผม
มันสิบ่เป็นหลายรุ่น
ครับ เอาขอถามนิดนึงนะครับอ้ายย้อนถามในบัดนี้ เฮาเตรียมแปลงเฮาใส่หยังแหน่ครับอยู่ใต้พลาสติกนี่ครับ
หลักๆเราก็ ปุ๋ยกับขี้ไก่นี่ล่ะเพราะว่าขี้ไก่มันละลายเร็วเนาะ
ครับ
ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยหยังว่าติ
ครับผม
ปุ๋ยนี่เราเน้น13 13 21ก่อน
13 13 21
แม่นเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้มัน ตัวท้ายมันละลายช้านะเราเลยลงไว้
โอ้ 13 13 21
แม่น
ครับตัวท้ายสูงเนาะ
ตัวท้ายสูงเพราะว่ามันละลายช้าเราอยากให้มันละลายก่อน
ครับผม
โมอายุมันสั้นเนาะเราต้องให้มันละลายก่อน
ครับ
แล้วก็คันผู้ใดอยากเพิ่มยูเรียจักหน่อยก็ได้
โอ้ใส่ยูเรียนำก็ได้
แม่น
ครับเอาเฮาใส่หลายบ่ครับอ้าย
อยู่นี่
แปลงนี่มันยาวจักเมตรครับประมาณเฮาสิใส่ปุ๋ยหลายปานใดครับ
ก็เบิดนี่เราใส่ สอบเลยครึ่ง
สอบครึ่ง
แม่นเลยครึ่งอีก
โอ้เลยเครื่องอีก
แม่นแม่นสอบเลยครึ่ง
จะประมาณ70กิโลได้บ่ครับ อยู่ราวๆนี่บ่
ได้ประมาณ70ถึง80พู้นล่ะ
โอ้70ถึง80กิโล
ก็คันอยากงามไวก็ยูเรียโรยจักหน่อย
ครับโอ้ผสมยูเรียบวกยูเรียเข้าไปนำอีก
แม่นแม่น แล้วก็หลักการก็คือพี่น้องต้องใส่แล้วก็ต้องตี คลุกดินให้ดีนะบ่แม่น
ครับ
ว่าใส่แล้วไปถมไว้
โอ้
ข้างล่างพู้นมัน
ครับ เอาก่อนใส่เนี่ยเฮาเฮ็ดจั่งใดอ้ายเฮาไถแหวกออกก่อนบ่แปลงนี่ครับ
แม่นไถแหวกออกก่อน
ไถแหวกออกก่อน
ไถแหวกออกก่อนแล้วก็โรยแล้วก็ เราก็ไถค้นอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันคลุกกันนะ
โอ้ ครับแล้วก็ค่อยขึ้นมาเฮ็ดเป็นแปลงจั่งซี้บ่
ต้อง แม่นแม่นไถคลุกคันผู้มีรถตีก็
โอ้
ใช้รถตีเอา
ครับ
คือดินกับปุ๋ยกับฝุ่นมันสิได้คลุกเข้ากันนะ
อื ม
หลังจากนั้นถ้าเรามีระบบน้ำ เราก็เปิดน้ำใส่ให้ปุ๋ยละลาย
ครับ โอ้
อย่างน้อยน้อย10มื้อ คือเราเฮ็ดแล้ว เราไปกล้า
ครับ
เฮ็ดแปลงแล้วเรายังไปกล้า
โอ้เฮ็ดแปลงแล้วก่อนบ่ครับจั่งไปกล้าเบี้ยไอ้เมล็ดพันธุ์แตงโม
แม่นแม่น แม่นเพราะว่าระยะเรากล้านั่นก็พอดีปุ๋ยอยู่นี่เราเปื่อยเนาะ
โอ้
ถ้าปุ๋ยเราบ่เปื่อยละลายนี่มันสิเค็มพี่น้อง
ครับ
ไปปลูกมันก็สิตาย ถ้าเราได้เวลามันปุ๋ยหรือฝุ่นเราลง ไปนี่เราใส่น้ำไปพอดีนี่มันสิเปื่อยกลายเป็นอาหารของพืช
ครับผม
พอดีนะ
ครับ
ระยะ10มื้อนี่
ต้องทิ้งดินไว้จัก10มื้อ
แม่นแม่นต้องทิ้งไว้10มื้อเพื่อให้ปุ๋ย
โอ้
ขี้ไก่ ละลาย
ครับ
คือลดความเป็นกรดเป็นแก๊สลงนะ
ครับ
เพราะว่า ของพวกนี้เวลาถูกน้ำมันสิเป็นกรดเป็นแก๊ส
โอ้มันก็จะมีความร้อนแม่นบ่ครับ
แม่นมีความร้อนแล้วก็ รากพืชรากไอ้แตงโมน้อยๆอ่อนๆนี่มันก็สิเปื่อยสิเน่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราทิ้งไว้จัก10มื้อเปิดน้ำใส่ให้มัน
โอ้ ครับผม
ละลายบัดนี้ก็10มื้อเรามาปลูกนี่มันสิพร้อมกินเลยนะ
ครับ
หลักการของมันคือแนวนี้
ครับ ตอนเราเปิดน้ำใส่ได้คลุมพลาสติกหรือยังครับ
คลุมแล้ว
คลุมแล้วแม่นบ่
ถ้าแม่นบ่มีระบบน้ำหยดก็เปิดใส่นำข้าง
อ๋อเปิดใส่น้ำค้างจั่งซี้บ่
แม่น
โอ
ใส่นำข้างให้มัน
้ ใช้สายยางบ่ครับหรือว่าเราปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยถ้าบ่มีน้ำหยดเราปล่อยนำร่องข้างมัน
ปล่อยไปเลย ครับ โอ
ถ้ามีน้ำหยดเราก็ใส่น้ำหยดไป
้ ครับถ้ามีลำหยดนี่เราจะวางไว้
กลางเลยวางไว้กลาง
วางไว้กลางเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้วางลำหยดไว้กลางเลย
เปิดทิ้งไว้คุมื้อให้มันชุ่ม
ครับ โอ้
พวกปุ๋ยพวกอันนี้มันก็สิละลายพอดีบัด
ครับผมสายลำหยดนี่เราจะเจาะรูอยู่บ่ครับอ้ายเจาะใส่ระหว่างต้นแตงโมบ่
บ่มันมี10เซน
มี10เซน
แม่น10เซนนี่มันสิระยะเราปลูกจั่งใดมันก็ถูก
โอ้ระยะ10เซน
แม่น
ครับ
บัดนี้ ในเมื่อมันอันนี้แล้วมาปลูกลง เบี้ยมันงาม มันแข็งแรง
ครับ
พื้นดินก็ชุ่มแล้วก็มีอาหารพร้อมกิน คราวเดียวเราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังพี่น้องบ่ต้องมาฉีดไอ้ พวกปุ๋ยพวกอิหยังให้มัน
พวกปุ๋ยฮอร์หมอกฮอร์โมนเร่งทั้งบอกทั้งใบนี่คือเรายังบ่ทันใส่แม่นบ่
อยู่ยัง บ่ต้องใส่น้อยๆนี่ให้มันกินอยู่พื้นแล้วก็เราฉีดแต่แคลเซียมโบรอนเพื่อ
ครับ
เพิ่มความแข็งแรงให้มันพอเห็นบ่เราบ่มีปัญหาเรื่องใบไหม้ใบอัน
โอ้ ครับแม่นอยู่ครับใบสดใสเนาะ
นี่เห็นบ่ ตั้งแต่
ใบไหม้ใบจุดใบหยังนี่บ่ค่อยมีเลย
ผู้ลางคนใบ ไหม้เบิดบ่ได้
โอ
ตัว้นี้สิบ่มีปัญหาเห็นบ่
ครับครับ
เราวางแนวทางมันใหม่ๆ ระยะเริ่มแรกให้มันขึ้นมาแข็งแรงแล้วก็พร้อม
ครับผม
ต่อไปมันก็เฮ็ดง่าย
ครับ
เทคนิค
ครับ
คือดูแลให้มันดีเบื้องต้นเบื้องต่อไปมันก็
ครับ ถ้าเราวางแนวทางบ่ถูกต้องแต่ทีแรกนี่มันจะมีผลจั่งใดครับอ้ายกับแตงโมเรา
เราก็บ่จักแล่นหาเลี้ยงรากเลี้ยงใบเลี้ยงหยังแล้ว
โอ
มันก็
้
เสียเงินแล้วก็บ่งาม
ครับ
ออกมาก็บ่สม่ำเสมอ
ออกมาก็บ่สม่ำเสมอ
แม่น
เป็น
เป็น
กระล่องกระแลงไปเลยแม่นบ่
แม่น ลางต้นก็เป็นหมาก
ครับ
ลางต้นก็ยังจ่อหมาก
โอ้เป็นบ่สม่ำเสมอกัน
บ่สม่ำเสมอ
เป็นบ่พร้อมกัน
แม่น เวลาเรามาฉีดยาวางยาตัวนั้นตัวนี้มันก็มีปัญหาแม่น
ครับผม
ถ้ามันเสมอกันเราก็วางยาไปตามสเต็ปมันไปเรื่อยๆ
ครับ
มันก็ดูแลง่าย คือเบื้องต้นเอาให้ดีพี่น้อง
ครับผม
ถ้าเบื้องต้นดีเบื้องต่อไปมันก็
โอ้
บ่มีปัญหา
ถ้าเราเตรียมการดี เบื้องต้นดี
ครับ
ครับ มันก็ดีแม่นบ่ครับ
แม่น เฮ็ดหยังมันก็ง่าย ก็ไปตามขั้นตอนมันนะ
ครับ
ระยะกล้าเบี้ยเราเด้อพี่น้องเด้อ เราก็อย่าให้เกิน15มื้อ อยู่หว่าง10มื้อก็ปลูกได้
โอ้10มื้อถึง15มื้อ
แม่น อย่าให้เกิน15มื้อ
โอ้
เราเจาะ
ถ้าเกินสิเป็นจั่งใดครับคุณลุง
เกินมันก็
เป็น 20มื้อถึง30มื้อถึงเดือนหนึ่งจั่งซี้นะ
มันอิหยังที่มันแก่แล้วมันก็เพี้ยนยากเนาะ ให้มันขึ้นแต่อายุมันยังน้อยๆ มันก็อัวก็ใหญ่
ครับ
เราเพี้ยนมันก็ยอดใหญ่หมากใหญ่จั่งซี้นะ อย่าให้มันแคะแกร็น
ครับ โอ้แบบว่า ต้นกล้าเขาอ่อน พอเหมาะ
แม่น
เมื่อเอาบ่ลงมันก็ได้รับน้ำรับปุ๋ยนี่มันก็จะเจริญเติบโตนี่คือพุ่งเลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น ถ้ามันอายุบ่เกินมันก็
โอ้
ดูแลได้ง่าย
ครับ
มันก็งามไว
เอาบัดนี้ปลูกจั่งใดอ้ายบัดนี้เราเจาะพลาสติกเราเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็เอากระป๋องนมใส่ขี้ถ่านไฟแล้วก็เอามาวางปั๊บวางปั๊บมันก็เป็นรู
โอ้
เพราะว่ามัน
กระป๋องนมอันนี้นะครับเรานมตามะลินมข้นนมหยังนี่บ่
แม่นแม่น เออ ให้มันใหญ่
ครับ
ช่องมันใหญ่พอสมควรมันจั่งบ่เกิดความร้อน
โอ้ส่ำก้นนมป๋อง
จากผ้ายางเนาะ
ครับ
เราก็เอาดินกลบนี่เห็นบ่ ความร้อนในผ้ายางก็บ่ได้มีผลกระทบกับ
ครับผม
อันนี้ นี่เบื้องต้นนี่
ครับ
ต้องสูตรนี้
โอ้ เอาเป็นหยังอ้ายคืออั่นถามจักหน่อยแหน่ข้องใจนิดหนึ่งอยู่ก้นป๋องนมน่ะเราใส่ถ่านนี่ถ่านร้อนๆนี่บ่
ที่ แม่น
โอ
แล้วก็เจาะนำได้ให้อากาศเข้านำ
้ ครับ
มาวางปึ๊บวางปึ๊บมันก็
โอ้วางปึ๊บเลยอาศัยความร้อนแม่นบ่
แม่น
โอ้ อาศัยความร้อนนี่คือว่ามาดาดผ้ายาง
นั่นแหละ
ดาดพลาสติก
คือเราซื้อแบบไอ้เขาเจาะแล้วมันถี่โพด เราก็
โอ้เราก็มา
บ่ได้ตามมักเรา
ครับ
เราอยากได้จักเซนเราก็กะระยะเอา
ครับผม
เวลาเจาะก็เอาลวดมัดนี่วางนี่ปึ๊บก็วางนี่ปึ๊บ
ครับ
มันก็ได้เสมอกัน
โอ้ เอาอันป๋องนมนี่จักอันครับอ้าย อันเดียวบ่
อันเดียว อันเดียว
อันเดียว
คือนี่หลักตัวนึงเราเสียบปึ๊บ เราก็
ครับ
จึกจั่งซี้ มานี่เราก็ย้ายไปจั่งซี้นะ
โอ้ เราก็ย้ายเป็นระยะระยะไปเรื่อย
มันจั่งได้เสมอกัน
ครับผม การคลุมพลาสติกต้องคลุมแบบปิดให้มิดชิดเลยบ่ครับ
ก็ที่แรกมันคูเรามันบ่ใหญ่เนาะ มันแนวนี้เราก็ ถ้าเรามาอันนี้นี่เราต้องดึงออกให้มันจั่งซี้นะ เวลารื้อมันจะง่าย กับฮากมันมามันก็บ่ได้ติดพลาสติก
อ๋อ
ให้มันอยู่บนข้างบนดินจั่งซี้
ครับ โอ้ ให้มันอยู่บนดินนิดนึง
เวลารื้อมันจะง่าย
ครับ
กับฮากมันก็แทงออกมามันก็บ่ได้ติดพลาสติก
ครับผม
นี่ ส่ำนี้ก็พอ
โอ้ กบแค่นั้น
ก็บ่ต้องมิดแรงดอกส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้
ครับ
เพื่ออากาศเข้านำก็ดีคือกัน
ครับ
นี่ ส่ำนี้ก็พอ
เอาผมถามแหน่อ้าย บัดนี้ เราเริ่มปลูกเดือนใดครับอ้าย เหมาะที่สุดเลย ปลูกแตงโมนี่ครับ
แตงโมมัน
หลังนานี่ครับ
ถ้าหลังนาเราก็หลังจากฝนที่มันทิ้งช่วง เราก็เตรียมคูกบผ้ายางไว้เลย จังหวะฝนทิ้งช่วงนะ เอาหลังนาเด้บ่แม่
ฝนทิ้งช่วง
นในไร่เนาะ ในไร่เขาอยากปลูกยามใดก็ได้
โอ้ ในไร่คืออันจะได้เปรียบ
แม่น หลังนาเรา คือเราจังหวะที่ฝนงดนี่ เราเฮ็ดคูแล้วกบผ้ายางไว้เลยมันฝนสิตกมาก็บ่เป็นหยัง
ครับ โอ้
แม่น
ครับ
จังหวะเราคุมได้แล้ว เราจั่งไปกล้าเบี้ยนะ
ครับผม
มันจั่งบ่มีปัญหา
ครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าพี่น้องอยากปลูกแตงโมหลังนา ควรจะใส่เป็นข้าวดอแม่นบ่ครับ
ถ้าอยากไวก็ข้าวดอ ถ้าเฮ็ดปกติ ช่วงนี้ข้าวอันนี้ก็ได้ แต่ว่ามันช้า
ข้าวใหญ่ข้าวเจ้านี่นะครับ
แม่น มันช้า มัน
โอ้ มันจะช้าแน่
เกิดหมู่เฮ็ดหลาย
ครับ
มันก็สิมีโรค
ผลผลิตออกมาปะทะกันหลาย
โรคก็สิเบียดเบียนถ้าหมู่เฮ็ด
ครับผม
ต้นใหญ่ก่อนแล้ว เรามาปลูกนำทีหลังนี่ก็โรคคือกัน
ครับ
จั่งว่าเฮ็ดเร็วเท่าใดได้ดีเท่าใดแฮ่งดีนะพี่น้อง
ครับ เฮ็ดเร็วได้เท่าใดก็คือได้เปรียบแม่นบ่ครับ
แม่นได้เปรียบทั้งโรคทั้งราคา
ถึงราคา
จั่งว่าถ้ามีโอกาสฝนแล้งหยุดช่วงนี่ เราเฮ็ดคูไว้เลย คลุมผ้ายางไว้
ครับ
เราอยากปลูกยามใดเราก็เลือกเวลาเอา
อืม
ตัวนี้เทคนิคของ
ครับ
ไร่นาเรา
แต่ ระหว่างกล้าเบี้ยกับเตรียมแปลงนี่ ควรจะเฮ็ดอิหยังก่อนครับอ้าย
เตรียมแปลงไว้ก่อน
เตรียมแปลงไปก่อน
แม่น ถ้าไปกล้าเบี้ยก่อนนี่เกิดฝนดีรากท้ายนี่เราก็เกมเลย
โอ้ฝนนานเซาจั่งซี้นะครับ เบี้ยพอปลูกแล้วแต่ว่ายังปลูกบ่ทันได้
แม่น
ครับ
ถ้าเราเตรียมแปลงไว้แม่นฝนสิตกมา เราคลุมผ้ายางไว้ก็บ่มีปัญหา
ครับ
นี่คือการเตรียมที่ถูกต้อง
ครับผม
ต้องเตรียมแปลงแล้วก็จั่งกล้า
ครับ เดี๋ยวเรื่องดินนะครับอ้ายว่านี่เป็นดินออกแนวใดครับจึงจะเหมาะ สำหรับปลูกแตงโมหลังนานี่ครับ
ดินทรายดีที่สุดนะ ดินล้วนปนทราย
ดินทราย โอ้ดินด้วนปูนทราย
คือ ดินทรายถ้าข้าวงามบักโมก็งามอยู่เนาะถ้าข้าวใบเป็นสนิมจั่งซี้ก็
ครับ
บักโมก็เป็นสนิมคือกัน
โอ้สังเกตเบิ่งข้าวแม่นบ่
แม่น
ถ้าข้าวงามบักโมก็งาม
แม่นข้อสำคัญก็คือ ใส่ขี้ไก่อิหยังให้มันสิหลายหลายแหน่นะเพราะว่ามันมักฝุ่น
ครับ
เราสิใส่แต่ปุ๋ยก็บ่ได้
ครับผม
ต้องใส่ปุ๋ยนำ เพิ่มฝุ่นนำ
ครับ เรื่องระบบน้ำเนี่ยครับอ้าย เอาน้ำไสน้อครับอ้ายมาใส่
ที่จริง
แตงโมเราตรงนี้ครับ
ระบบน้ำคันให้ดีที่สุดก็คือระบบน้ำหยดนั่นล่ะ
ระบบน้ำหยด
เราอยากใช้ยามใดก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเรามันก็ลงทุนหลาย
โอ้
ถ้าพี่น้องเฮ็ดมีน้ำในสระในหยังบ่อยากลงทุนหลายก็เอาแบบนี้ก็ได้
เอาแบบนี้
แม่น การปลูกทีแรกคันฝนบ่ตกดินบ่ชุ่มเราก็แล่นนำร่องตัวนี้ ให้มันชุ่ม แล้วก็ต่อไปก็แล่นนำร่องตัวนี้บัดนี้
ครับ โอ้แล่นนำรอบ
แม่น ตัวนี้บังเอิ
ร่องข้าง
ญเฮ็ดตัวนี้เราฝนตกก็เลยบ่ได้ใช้
ครับ โอ้
มันต้องชุ่มชื้นพอสมควรเด้อบักโม
ครับผม ครับ เว้าถึงว่าถ้าพี่น้องมีน้ำสระน้ำเพียงพอ เราสามารถสูบใส่ร่องที่กำลังเอาดินขึ้นมาตรงนี้ได้แม่นบ่
แม่นๆๆตัวนี้คือสูบแล่นนำนี่ คือเราบ่ต้องเปลืองระบบน้ำหยดตัวนี้ก็
โอ้ สูบน้ำเข้าให้เต็มเลย ครับ
แบบโบราณเราก็เฮ็ดแนวนี้ก็
ครับ
คือง่ายๆคือเราบ่ลง
แต่จั่งใดก็คือจะบ่ได้ใช้น้ำหลายคือเฮ็ดนาดอกเนาะครับ
บ่สุ่ม ใส่แค่สุ่มก็พอ
ครับ ถ้าพี่น้องมีระบบน้ำหยดเนี่ยควรจะวางจั่งใดครับที่บ้านนี่
วางทางกลางเลย
วางกลางเลยบ่
แม่น วางแล้วก็เปิดใส่ให้ชุ่มชื้น
โอ้ วางกลางหลังแปลงนี่ยาวสุดเลย
บ่ยากมีน้ำหยดสั่งได้พี่น้อง แต่ว่ามันทุนหลาย
ครับ ครับ แต่ต้องลงทุนแหน่จักหน่อยเนาะ
คันสิเฮ็ดไปตลอดก็ควรลงทุนอยู่
ครับ ครับผม เอาบัดนี้พี่บุญเชิด สรุป ให้พี่น้อง ได้เข้าใจยังไงนะครับ ในการปลูกแตงโมหลังนาครับบัดนี้
ครับสรุปเนาะพี่น้องเนาะข้อมูลเบื้องต้นของการปลูกแตงโมก็คือว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้ขึ้นเสมอกันจั่งซี้ก็คือ เฮ็ดให้มัน ได้กินปุ๋ยกินหยังไวที่สุดนั่นล่ะแล้วก็เบี้ยมันก็ ให้มันเกิดพร้อมกันเสมอกันมาปลูกปึ๊บได้กินปุ๋ยปึ๊บมันก็สิงามขึ้นมาโดยที่เราบ่ต้องไปเร่ง ปุ๋ยเร่งหยังทางบอกทางใบนะ
ครับ
ตัวนี้ง่ายๆเลยพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ด เริ่มต้นดีต่อไปมันก็ บ่มีปัญหา บ่ได้เปลืองยาเปลืองหยัง คือง่ายๆเลยถ้าเราเฮ็ดขั้นตอนให้มัน
ครับ
1 2 3ให้มันถูกต้อง นี่คือตรงนี้มันก็ขึ้นเสมอกันปึ๊บแม่นบ่
ครับผม
ครับก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องง่ายๆเรียนรู้กันไปแต่แล้วแต่
ครับ ครับ
ข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ข้อมูลหน้างานของแต่ละแปลงก็บ่คือกันก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอาว่าสมควรเฮ็ดแบบใด นะ
เอา ก็สมมาพระควรเนาะครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ เอาขอบคุณพี่บุญเชิดครับมื้อนี้ที่
ครับครับ
ถ่ายทอดความรู้กว่า30ปีเนาะอ้ายเนาะครับในการปลูกแตงโมหลังนา
นี่ครับ
มื้อนี้เพิ่นก็ได้ถ่ายทอดความรู้ครับ เพื่อให้พี่น้อง มือใหม่เนาะ ครับ เพื่อไปศึกษา ไปต่อยอดเบิ่งสำหรับมือใหม่ผู้อยากเฮ็ดแตงโมหลังนาเพื่อสร้างรายได้ครับพี่น้องหลังจากการเฮ็ดนาแล้ว ดีกว่าปล่อยดินไว้ว่างเปล่าซื่อๆโดยที่บ่มีประโยชน์ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนา ขอขอบคุณอ้ายบุญเชิดได้หลายครับ ผมเอาอ้ายสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ